สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาดูรถเครนคันนี้นะคะ เป็นอาหลงนะคะอาหลงเครื่องร้อยเก้าห้า เป็นหกล้อนะคะหกล้อยาวประมาณหกเมตร ใส่เครนสามตันนะคะ เครน สองจุดห้า หรือสามตัน เครนตัวนี้ ก็สามตันนะสามตันถูกแล้ว เครนสามตันนะคะ ทำเป็นสีเขียว มัดด้า ความยาวก็บะหกเมตรนะคะ ทำเสา อ่า ตัวฝาข้าง ข้างละ สองตัวนะคะมีเสากลาง เสาเปิดได้นะคะเสาเปิดได้ เสาท้ายเสากลางคือเปิดได้ จะแยกจะแยก ฝาข้างนะคะเป็นสอง สองท่อน เปิดได้ทั้งฝาข้างเปิดได้ทั้ง เสานะคะเสาตัวนี้ก็เปิดได้ เป็นรถเครนนะคะอาหลงใครมองหาเครน ภายใน สีเขียวมัดด้านะคะ เป็นเครนนะคะเครน ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะคะมีคันนี้คันเดียว ยังไม่ได้แต่งนะคะกระจกนาซาหมวกสามารถสั่งแต่งเพิ่มได้ จะเป็นหมวกกระจกนาซาผ้าใบหน้า สั่งแต่งได้นะคะ อันนี้เพิ่งเสร็จสีมา สวยเลยนะคะ เป็นมิตซูอาหลงเครื่องร้อยเก้าห้านะคะใครมองหารถเครน โทรมาสอบถามก่อนก็ได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่โชว์อยู่ด้าน ด้านล่างคลิปนี้ เครื่องดีนะคะ มาลองมาลองตัวจริงได้เลยนะคะ เครื่องดีคัสซีสวย มาดูตัวจริงได้ที่อู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์นะคะ คลิปนี้พาชมเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ